กราบสวัสดีนะครับ ลูกค้าทุกท่านนะครับ นะพบกันอีกครั้งนะครับ กับตลาดแทรกเตอร์มือสอง by โมโจนะครับ วันนี้จะพามาชมเจ้าตัว อี เอฟ ห้าหนึ่งสี่ เอ็ม ยู นะครับ อ่าเป็น ห้าสิบเอ็ด แรงนะครับ จากทาง yanmar นะครับเดี๋ยวผมพาชมรอบๆคันเนี่ยนะครับ อ่าสภาพยางหน้ายางหลังนะครับคันนี้ไม่รั่วไม่ซึมนะครับ แล้วก็ขับดีนะครับอ่าขับดีเลยแหละ นี่ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ แวะมาดูแวะมาชมได้นะครับ อ่าร้านของเรามีรถให้เลือกเป็นร้อยคันนะครับ เดี๋ยวเอาดูด้านที่นั่งคนขับนะครับ นี่ โอเคนะครับ หลังคาครับผม หลังคานี่ไม่มีแตกนะครับ ไอ้รูนั่นน่าจะเป็นรูน็อตนะครับ อ่ารูน็อตเก่าเขา โอเค เดี๋ยวมาดู feeling การขับขี่กันครับ เสียงแน่นๆนะครับคันนี้ นี่ยกลอย ระบบไฮดรอลิกตรงนี้ไม่มีปัญหานะครับ ใบดันขึ้นลงปกติ มาดูในส่วนของด้านหลังนะครับ อ่ายกขึ้นยกลงได้นะครับ ตรงนี้ ไม่มีปัญหาใดๆนะครับ พร้อมใช้งานนะครับอ่าเดี๋ยวมาดูการขับขี่กันครับ อ่าห้าสิบเอ็ดแรงแมนยูนะครับคันนี้ ยางถือว่ายังใช้ได้อีกระยะหนึ่งเลยครับอ่า สำหรับคันนี้นะครับ นี่ อ่ารถพร้อมใช้งานนะครับ เดินหน้าถอยหลังนะครับ ได้ปกตินะครับผม ก็สำหรับคันนี้นะครับ อี เอฟ ห้าหนึ่งสี่ นะครับ เอ็ม ยู นะครับ ตัวนี้นะครับ เลขไมล์ชั่วโมงอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบห้า ชั่วโมงครับ ราคาเงินสดอยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่น บาทนะครับ อ่า คันนี้เข้าสินเชื่อได้นะครับ เหมือนเดิมนะครับ ใบดันหน้าผานพรวน service ตรวจเช็คจุดรั่วจุดซึม ถ่ายของเหลวต่างๆ ฟรีนะครับผม อ่า ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจนะครับ มาดูรถได้ครับผม ร้านเรานะครับ ตั้งอยู่ที่แยกบ้านโพนะครับ อยู่โคราชนะครับ นี่ติดถนนมิตรภาพเลย ขับผ่านไปผ่านมาเจอป้ายใหญ่ๆนะครับ แวะเข้ามาดูแวะมาเข้ามาชมได้นะครับ รถรถของเราเนี่ยมีให้เลือกมากกว่าร้อยคันนะครับ อ่า ก็สำหรับตัวนี้ครับ ห้าสิบเอ็ดแรง ขับดีขับง่ายครับ ก็วันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ